แม่กีตา
จ้า
ได้หยังสู่ช่างกินน้อ
ลาบเนื้อ ต้ม ขนมเส้น หลายอย่าง
หลายอย่างหลายแนว มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเที่ยงนำช่างเด้อ
ซื้อนำผู้ใด
ซื้ออยู่ตลาด
มันเป็นน้ำยาหยัง
น้ำยา เปิดเบิ่งเอา
เอาพัดลมออกมาคือคักแท้
ป๊าด มื้อนี้อีหยังมาฮ้อนคักฮ้อนแน่แท้
เดี๋ยวพัดลมออกมาหน่อย
เป็นลมแล้ว
เป็นลมก็เป็นแรงได้บ่
เฮ้ย เสียงคือรถเมล์เขาวะ ลักษณะ
อันบ่แม่นว่าเมียว่าสิเฮ็ดข้าวต้มมาให้ เขาน่ะบ่ได้เฮ็ดข้าวต้มมาให้ เขาน่ะต้มเจ้าซั่นดอก <laughs> ผิดหวังอย่างแฮง ฉันมาแต่ตลาดแล้วเพิ่นยังนั่งเปียผมให้กันอยู่
นั่น นี่ซั่นล่ะ เขาแล้วบ่เข้าร้าน
<laughs> ได้ต้มกับลาบ ถั่วกินกับขนมเส้น โอ้ย
ถั่วงามหลาย
ถั่วงาม เบิ่งพุ้น โอ้ เขาเคยขึ้นหลายเทื่อแล้ว ลงมาผู้เดียว ย่างเบิบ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 ลงก่อนหมู่พร้อม บีมถนัดมันอันนี้แล้ว มันเขาเก่งแล้ว
บ้านอยู่ข้างกูนะ
เอาเสียบด้วยขวา
เอาเปิดพัดลมให้ช่างแน่ โอ้ย ตากแดดเบิดมื้อเบิดค่ำ หน้า
หน้าแหล่
แหล่อินอิน
เมียจำได้บ่เนาะ
หน้าแหล่หน้าดำ
ย่านเมียจำบ่ได้อยู่นั่นล่ะ
เมียจำบ่ได้ก็เอาโซดาไฟใส่
กินแม่
สิได้ขาว เมียว่าสิต้ม
นี่จำได้อยู่ว่า
เมียว่าสิต้มข้าวมาให้ซั่น เอาข้าวต้มเจ้าก็ยังว่าข้าวต้มยังว่า เพิ่นท่ากินข้าว
ลืมคิดว่า
ยำขนมเส้นนี่
บอกว่าเอาอันนั้น เจ้า คั่วมานี่
เอิ้นใส่หม้อนึ่งแน่ <laughs> ฮ้อน มื้อนี้แฮงฮ้อนเนาะ
แฮงคันขายเลยทีนี้แหละ
เผา วันนี้กำลังเผา กำลังหันหัวกลับแล้ว
ป๊าด บ่อีแม่เอ้ย
โอ้ตาย หมดก็ได้
มันคักนะ
เดี๋ยวถ้าหาแบบโบ้ดีๆ เต็มไว้
แต่ว่าต้มเจ้านี่แซ่บอยู่เด้ อันนั้นไปเบิ่งร้านปริญญา ร้านปริญญาบ่เปิด
เราบ่เปิดแล้ว
วันอาทิตย์เราบ่เปิด
เอาก็ตามราคาละเนาะ 60 บาทหนึ่ง
นั่นซื้อมากินผู้เดียว 60 บาท
ร้านปริญญาบ่ ร้านปริญญาเฮ็ดแซ่บเด้ ก็ว่าขี่รถไปซื้อร้านปริญญาล่ะ เขา เอ้า คืออ้อมผ้าเขียวไว้วะ ปิดยาว <laughs> ผ้าปิดยาว เอาอัน ยายนางคือบ่มากินนำ
กำลังเดินทางมา
เต กำลังเดินทางมาเต ขี่เครื่องหรือขี่เรือดำน้ำ โอ้ย ฮ้อน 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 ตื่นกะลูกตัว
เอ้ย
ฟ้าวเฮ็ดเด้อสร้างเอ้ย ฝนแรง ฝนมาแรง
เมื่อวานก็ว่าแดดก็ลงมาก่อน ค่ำๆ ก็ขึ้นไปเฮ็ด
ผู้ใดว่า
มันไปบ้านนี่แล้วก็มัน
ยายนาง แปลว่าสั่งงาน แปลว่าสั่งงานบ่เป็นระบบ
เพราะแดดลงมาก่อนเนาะ
มันก็ฮ้อนอยู่
เอ้า
เปียกใครอยู่
เป็นไข้ลากโต๊ะติเดี๋ยวนี้ คือบ่ยกบ่แยแน่เดี๋ยวนี้
ว่าสิมากินขนมเส้นมันว่าเผ็ดบ่
บ่เด้ล่ะ
คือว่าเผ็ดเผ็ด
บ่ กินลูกโดดเนาะ ยำลูกโดดกับเผ็ดนั่นตัวเนาะ
บ่กินหลายกินหัว นั่นมาเผ็ด
เจ้าบ่ต้องไปแยงเมียเจ้าบ่แล้วง่ายดอก เพิ่นเปียผมอยู่
ผู้ใด
เจ๊แขก
โอ้ เจ๊
เจ๊แขกข้าวมันไก่
เอาหัวเถอะ
เพิ่นพากันนั่งอันนี้อยู่ เดี๋ยวไปเดินซื้อหวาน สั่งหวานอยู่ก่อน
เสียงลูกมือห้องลูก
ไผ เอิ้นเอาลูกเจ้ามากินข้าวแหน่ค่ะ มันหิวข้าว มันกินข้าวไป
นั่นละ ไม่กินหรอก แต่ว่าแม่โทรหามัน
เลือกยังละมึงยังบอก
เอาหวานเฮ็ดเพื่อนพ่อใหญ่ใบกับบีมลงมาค่ะ เขาเพิ่นได้กินยังว่า
นี่
โอ้ย มันก็กินมาเบิดเลย
โอ้ย ว่ากินแซ่บแล้วอีกคนสวยแม่ ผมปู
ฮะ
จำบ่ได้ดอก เอามาอยู่
มันกินบ่ได้ มันกินบ่ได้ มันเฒ่า มันเฒ่าแล้ว มันเลยบ่มีเสียง
เ
เตรียมเปียกหน่อย เปียก เตรียม นี่อย่างมันเสีย เตรียม นั่นแล้วก็ไข่เด้ มาได้กินข้าวเด้อ กินขนมเส้นเอาชั่วมากูตาหน่วยหนึ่ง
ก็คุณหญิงหาได้เขา
ตกทั้งไหนล่ะฝน
บ่ล่ะ
ภาคไหน
คัดของห้างอยู่
ปวดแล้วคือบ่บอก
<laughs>
ที่หมูได้ที่หมู มันคือพยาบุญ
ค่อยปวดตั้งแต่เราไปเฮ็ดปลาอ้อย
ยังไม่ทันเริ่มเบาเนี่ยก็ค่อย
น้ำ
มาเนี่ยแต่ตัวเดียว เดี๋ยวพูดไปกว่า ลูกกับพ่อกินอะไรนี่
เจ้าเสียช่องหัวแสบท้อง
โอ้ยมันเผ็ดปวดนี่ มันว่าเผ็ดแม่นนั่นแหละ
แต่ว่าแสบอยู่
ถ้ารู้ว่าแบบ
มันเผ็ด
ต้องจี๊ดจ๊าดเนาะน้ำยาขนมเส้นเนาะก็ซะสิแซ่บหรือเนาะ
เป็นแสบท้องเฮ็ดนั่นก็แสบ
กินบ่ได้เลยนี่จ้ะ กินได้คือ
ผมหมดแล้วเลยว่า แสบท้องจะจ้อยบ่เนี่ยเดี๋ยวมาเซา
น่าสิกุ้มหัวบ่กุ้มบดบ่นี่หัวเดียว
กินให้เบิด
ไว้ เผ็ดไป
ข้อยจะจาน
เอา
แล้วสิกินขนมเส้น
แต่ว่ามัน
ว่ามัน
บ่บอกอันนั้นร้านเอามาให้ใหม่
ป่วยก็มี
มาก็ยากมันตกตัวข้างเขา มันมุ้งแหละมันก็เป็นอย่างนี้
บ่เป็นอะไรครับ
มุ้งแล้วก็ห่มกันแหละ
นะ
เอา โอ้ย
อันนี้จ้ะทำไมคะ
ทำไม
เผ็ดเป็นเพียง
แกง
เผ็ด
ก็แกงไงก็โอ้ยมาซ่าให้
เอาใส่ละเอาใส่
ว่าจะเกิดแต่
เอามาอีกใส่หลายๆใส่จัก3-4ถ้วย
เมื่อไปช่วงอันเขามาใกล้บ้านบักตัน ผู้ใดอยู่บ้านพญานาค
ตอง
บ้าน
หัวมีมีด
ฮะ
ตอง
โควิด
โควิด
เจ้า
ยาตัวบ้านบักหัว งานยังบักหัว
ที่ก็พี่กลัวมันก็ขี้รถ
ถึงป้ายวะ
เป็นหยังก็ยาย เอาจะว่าเอาอิ่มต่อว่าเสียดายของ ให้ไปทอดทิพย์จะเดือนหลายกินมันเบิด บ่เผ็ดก็กินกับน้ำปลาเปล่าเท่าแล้ว ดูดให้เราแน่ยายตุย
บรรลุก็บ่เฮ็ดเผ็ดดอกแต่ว่าจะนี่กินเหมือนกัน
<laughs> แม่น กินให้เบิดก่อน หัวเดียวก็ว่าทรมาน
อยากเอาไปทางหลัง เป็นเมื่อวานนี้
บ่ เอามาเอาหวานมา8ถุง เอาไว้ให้ตาให้นั่นพ่อบีมน้ำสั่งมาไว้เอามาใส่น้ำแข็งไว้เพิ่นลงมาไม่เมียเพิ่นก็จะได้กินลงมาจาก มาฮอดเพิ่นก็ได้กินหวานๆก็มีแฮงด้วยเนี่ย เอามา 10 ถุงก็ได้ เออ ไป จับบักอันนั้นไว้แน่ มันสิไปนำใหญ่มันน่ะ จับไว้แน่ มาพี้ มาพี้ มาหาแม่พี้เลยมา
โอ้ย กูสิได้กินคือเก่าแล้วบาด
<laughs> หีบหาบ หีบหาบ แปลว่าเผ็ดแฮงอีหลี เอ้า เขาไปซื้อหวานอยู่ ใจเย็นๆ เอา รอบหน้าเดี๋ยวสิใส่บักพริกจักอันหน่วยหนึ่ง เอา ก็ว่ามีแต่ปรมาจารย์เนาะ ก็ว่ามักแซ่บๆ มื้อเช้านี้ลูกโดดประมาณจัก 20 หน่วยนี่แหละ ตุ้มใส่ ตุ้มใส่ โอ้ย ส่างกำหม่องเนาะ บ่แม่นส่างแต่สมอง ส่างฮอดอันนั้น จมูกออก ฮังออกเนาะ มีแฮงหลายเว้ย แซ่บ สว่างสว่าง บ่เห็นเนาะ เจ้ากินเนาะ หัวแต่เห็นแต่ส่ำนี้เจ้าก็เผ็ดแล้ว
ส่ำนี้มันก็เผ็ดแล้ว มันเฒ่าแล้ว กินบ่เผ็ดเด้ล่ะ แซ่บบ่
แต่ว่า
ก่อนสามครกสิบ่อิ่มเลย
แต่ว่าขนมเส้นน้องยะขาวมันส้มเนาะ
ฉันเอาสุเจียเอาอยู่ตลาดพุ้นเด้ ในตลาดตีเอา พอถืกน้ำยานี่แตกออก อุ้ย แซ่บ
มีบ้านท่าเดื่อ
เออ บ้านท่า
เนี่ย
บ้านท่าเดื่อล่ะ ยายที่เอามาขายในชุมแพนะ
นะ
ขนมเส้นแซ่บ ขนมแตกน้ำดีพร้อม อันนี้มันเป็นน้ำแป้งเพิ่น แป้ง บักหล่ากินข้าวบ่ กินข้าวบ่ กินไป กินไป มากินข้าวอันอีหยังก็ เอิ้นอีหยังก็ บ่ อันอีหยังก็ คือ พวกเจ้าเอิ้นอีหยังก็
เอฟซีอีหยังก็
เอฟ
ผู้สนิท ผู้สนิท
บ่แม่น บ่แม่น แฟนคลับตัวจริง แฟนพันธุ์แท้ แฟนพันธุ์แท้มากินข้าว มา มา มาซด มาซดต้มแฟนพันธุ์แท้
ต้มบ่เผ็ดดอก
นี่ ขึ้นไปนั่งนำมันพ่อมนเทียนไป
ลูกกูมันจะ ว้าย ขึ้นมานี่ดีแล้วเนาะ บาดนี้ เอาละ นั่ง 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 นี่ นั่งบ่ได้เนี่ย มันขัง นั่ง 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 นั่ง
แฟนพันธุ์แท้
นั่งกิน
ไลฟ์สด ไลฟ์สดปุ๊บนี่แกสิเปิดเบิ่งเลยนี่
เปิดใจ
เปิดเบิ่งในยูทูบ
มันมีช่องคือกันเนาะ ธรรมดา
นั่นเปิดเบิ่งแม่นั่น เขาเปิดเบิ่งนี่ เขา เจ้ายังเฮ็ดบ่ทั่วเขา เขาฮู้จักเบิดเด้นั่น
นี่ก็จะเปิดเบิ่งแล้ว
เออ ก็มาเปลี่ยนแปลง
แล้วก็มีในนั่งกินข้าวกันทีนี้
นั่งกินข้าว ยกมือจังซี่แม่ ในเด้อ ว่านี่แม่
แม่หูเสีย แม่เขาพอเห็น
เห็นแล้วแม่มันเปิด อะไรอ่ะ นี่เดี๋ยว นี่เดี๋ยว นี่เดี๋ยว
กรรมการเห็น
นี่ใคร
กรรมการเขาจะคุย
มาแม่ ขึ้นมากินข้าวแม่ มาแม่ มาแม่ ต้มแซ่บๆ นี่
ยามนี่ละว่าหิวข้าว
มันว่ายามหิวข้าว
มากิน
ตุ่มอยู่ล่ะยามนี่ มันแดด มันเป็นอาเฮ็ดดอก แต่ว่า
ใจมาเบิ่งลูกกินเบิดบ่
เบิดว่ะ
บายแก่ๆ บ่
รู้เบิ่งดู
มันยามเวลาเฮ็ดเวียกดีๆ มันเอิ้นกันไปบ้าน มันได้บ่
โอ้ กินกับบ่เบิด
โอ้ ปวดแขว
แต่มันบ่เอิ้นกันเมื่อบ้านกูก็บ่เชื่อว่ามันเฮ็ดมันเย็น
เอาไปเลย
บ่ได้เอาไปนะ เขาสิเอาตั้งคนตัวคำมันว่ามันเห็นว่า มันก็รีบตุ่มอยู่แหละ มันแดด
มา มาพี่น้อง มากินข้าวนำกัน แซ่บอยู่แหละ ต้มแซ่บ
ว่าสิลาบว่าสิกินหวานเลย
กัดก้นล้นตัว
เนาะ
กูล้างถ้วย
กินยาก ข่อยบ่ได้ยาก ข่อยกัดก้นอย่างเดียว
เผ็ด โอ้ย
แม่ฮู้บ่ว่าเป็นหยัง มันคือมีช่องตรงนี้ มันพิมพ์ว่าตองอู ไปที่ปากมัน
กินอีหยังละบัดนั้น
กินหยังแซ่บ มือไรค่ะ
ถ้าหวาน
รอคนท้อง
บ่ออก
ไม่พอใช้ถุงไป บอกที่ลาวาเจ้า
เขาสิไป
เดี๋ยวก็ว่าเดี๋ยวเนี่ย ที่ลาวาเจ้า ป้า เกตาคือได้เฮ็ดเฮือนหลังใหญ่ใช่ปะ โอ้ย เพิ่นก็เฮ็ดครัวซั่นดอก เพิ่นในบ้านบ่ให้เข้าบ้าน พวกนี้เข้าพุ่นละแม่ก็สิได้ไปพะนะว่าช่วยชาติก่อนซั่น เออ บ่ได้ก็อยู่หั่นล่ะ อยู่บ้านช่วยชาติโลดซั่น ไปบ่ได้ซั่น ย้านโควิดซั่น
สุดน้ำ
น้ำมันแกงส้มเผ็ดต้นกับเผ็ด จะให้ยังกินบ่เผ็ดเนาะ เอกขนมหมดไปเอกก็บอกไม่กินนะเผ็ด
ในตู้เย็นพุ้น ไปเอามากินแหม ขนมอันนั้นในตู้เย็นมีอยู่
เผ็ด
เอาออกมาแช่แข็งไว้ มันแซ่บอยู่เด้อล่ะ ขึ้นมากินมันอิ่มเร็วๆ ได้แม่สิได้เมี้ยนพาข้าว
แม่กินแล้ว
<laughs>
หวานเบิดเงินกูเลยบ่ซื้อ
กินข้าวเสร็จแล้ว กินขนมเสร็จแล้ว กินหวานต่อบัดนี้
มาเด้อ
กินหวานต่อ มาเด้อพี่น้อง
บ่หวานยังไงยังกินหวานต่อต่อ
ของผักเด้อของลำไยของเจ้า
หวานอยู่จ้ะ
มา มาพี่น้อง
มึงดู ยังกินหวานคักเหมือน
สดหวานอีก แก้เมื่อย
ตั้งกันอยู่พุ่นล่ะ
แซ่บอยู่หวานก็เลย กินพอมีแฮง
แม่นพุ่นล่ะ
กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินติ หรือว่ากินอยู่เพื่อกิน
ตั้งที่เที่ยงสิ
ฮะ
ตั้งที่เที่ยง
ช่างเขาก็เซา แม่เจ้าของหอด โอ้ย เด้อสิบ่ได้กิน
บ่ได้กินดอก เหี่ยตกแตกแล้วบัดนี้
แตกบ่
บ่แตก อ่ะ โอเคเด้อ พี่น้องป้องปาย สุหม่องสุบ่อน กินข้าวกินน้ำแล้วก็เฮ็ดงานต่อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายเด้อยายนาง บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ
รสหวานโกโก้